สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องแล้วนะครับ วันนี้สองเรามีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับผม เรื่องเล่าของเราวันนี้จะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้ดีอยู่ว่า สถานที่ที่เราอยู่เนี่ยโควิดได้แพร่ระบาดนะครับทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นจับจ่ายใช้สอยหรือว่า ไปตัดผมหรือว่าไปไหนมาไหนนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้สองเราเล่าเรื่องก็เลย อยากตัดผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งเราจะตัดผมอยู่ที่บ้านนะครับ เราจึงได้สั่งซื้อตัวนี้มาครับ มันเป็น ปัตตาเลี่ยนใช้ในการตัดผมนะครับ ปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับผม ของยี่ห้อ Kemei นะครับ บางคนก็เรียกว่า Kemei นะครับผม ก็ตามนั้นครับ ตัวนี้ที่เราได้มาราคาอยู่ประมาณ300 บาทนะครับ ยี่ห้อตามนี้ครับ รุ่นนี้ครับผม KM-809A นะครับผม ภายในก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีตัวรองหวี หรือหวีรองนี่ครับ 4 ขนาดนะ แล้วก็จะมีตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ มีสายชาร์จนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับผม อุปกรณ์ที่อยู่ภายในของเจ้าปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับผม ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ คู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเราอ่านไม่ออกเนาะ เราก็คงไม่อ่านครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า ก็จะมีตัวนี้ครับผม มีแผ่นกั้นมานะ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมี ปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวปัตตาเลี่ยนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยดูเนาะ ก็ของแถมที่เขาให้มานะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แผ่นรองนะครับ แผ่นรองก็จะมีทั้งหมด 4 ขนาดนะครับผม ตามนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยววางลงข้างล่างดีกว่านะครับผม โอเค ก็จะมีตามนี้ นี่ครับ สายชาร์จนะครับ น้ำมันครับ น้ำมันหยอดนะครับผม แล้วก็แปรงนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้อุปกรณ์ภายในของเราทั้งหมด เราก็ออกมาก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าเจ้าปัตตาเลี่ยนเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับ ปัตตาเลี่ยนที่เราได้มานะครับ สัมผัสแรกที่ได้นะครับ รู้สึกว่าจับกระชับมือครับผม พลาสติกที่ใช้รู้สึกว่าแน่นหนาดีครับแข็งแรง ไม่ก้องแก๊งครับผมน่าจะแข็งแรงดีทีเดียวก็จะมีตัวนี้ครับเวลาเขาให้มาก็จะเป็นที่ล็อกตัวฟันของปัตตาเลี่ยนนะครับก็จะมีปรับระดับของฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผมนี่ครับปรับระดับตรงนี้นะ สามารถปรับระดับใบมีดได้ครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์ ปิดเปิดตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับจะมีแบตอยู่ภายในนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอบอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับผมแล้วก็จะมีช่องไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับปัตตาเลี่ยนตัวนี้ถ้าแบตเตอรี่หมดหรือยังไงนะครับเราสามารถเสียบค้างแล้วก็ตัดได้เลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับว่าปัตตาเลี่ยนมันเสียงดังแค่ไหนนะเปิดอย่างนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้ครับผม นี่ครับเสียงของปัตตาเลี่ยน ก็ถือว่าเสียงไม่ดังนะครับ ตอนนี้แบตที่เหลืออยู่นะครับก็ ตอนนี้ครับ 91% นะครับผม แบตคือ 91% เนาะเดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูครับว่าเวลาชาร์จมันจะเป็นยังไงครับเราก็จะใช้ตัวสายชาร์จที่เขาให้มานะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียบผิดด้านนะครับเขาจะมีตัว fix ให้เราเสียบนะครับว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับผมโอเคเดี๋ยวลองเสียบดูครับจะเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับด้านหลังของตัวแบตเตอรี่นะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยครับอย่างนี้นะครับบวกลบ โอเคค่อนข้างแน่นครับแน่นดีทีเดียวครับไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะครับผมด้านหนึ่งก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ มันก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเมื่อชาร์จเต็มแล้ว 100% เนี่ยครับก็จะขึ้นคำว่า off นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 91% นะครับเมื่อกี้เราได้ลองเสียบชาร์จให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองดูว่าแผ่นรองหวีที่เขาให้มาเนี่ยใส่ประกอบยังไงนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ครับก็ใส่ด้านบนก่อนนะครับใส่ตรงฟันนะครับ ฟันของปัตตาเลี่ยนนะครับแล้วก็กดลงด้านล่างนี้นะครับง้างนิดนึงแล้วก็กดเข้ามาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปตัดกันดูครับว่าปัตตาเลี่ยนตัวนี้สามารถตัดได้คมแค่ไหนนะครับกับราคา300 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้แม่แอมเป็นคนตัดให้เรานะครับ โอเคครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมถอดแว่นออกแล้วนะผมมองไม่เห็นว่าแม่แอมจะตัดให้แบบไหนนะครับเดี๋ยวดูว่าการถ่ายทอดของเราจะให้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะเป็นหนูทดลองให้ทุกคนครับว่าปัตตาเลี่ยนตัวนี้มันคมแค่ไหนนะครับผมพร้อมไหมแม่
พร้อมแล้ว
หนูทดลองเลย โอเคอ่ะลองครับ ตามนี้ครับผม ก็ถือว่าคมไหมแม่
คมมากเลยค่ะ
คมนะแต่ผมไม่กล้าลืมตานะครับผม กลัวผมมันเข้าตา มุมกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะทุกคน อ่ะให้ดู เข้ามา โอเคเดี๋ยวลองใช้ตัวรองหวีนะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราลองตัดโดยไม่ใช้แผ่นรองหวีนะตอนนี้
ใช้
จะใช้เบอร์ไหน
เบอร์ 4
โอเคเดี๋ยวลองใช้เบอร์4ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคแม่มเริ่มเลย <laughs> หนูทดลองวันนี้ สอยเข้าไปเลย คมไหม
ก็เข้านะ
เป็นไงครับ
เข้าอยู่
ได้อยู่นะ ก็สอยตั้งแต่เนี่ยลากขึ้นไปเลยครับ เพราะมันมีหวีรองไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สอยเข้าไปได้เลย นี่ครับแม่แอมจะตัดให้ผมเป็นทรงอะไรนะ <laughs> ก็ถือว่าคมอยู่นะแม่นะ
ใช่ อันนี้มันน่าจะเป็นเบอร์ยาวไป
โอเค งั้นเดี๋ยวลองเบอร์ใหม่ เอาเบอร์ที่เป็น เบอร์หนึ่งก็ได้ ลองเบอร์หนึ่งสิ
มันก็สั้นอยู่
โอเค เดี๋ยวลองเบอร์หนึ่งครับ ก็ถือว่าคมครับ ปัตตาเลี่ยนก็เสียงไม่ดัง โอเค เดี๋ยวลองเบอร์หนึ่งครับผม โอเค เมื่อกี้เราใช้หวี เบอร์4ไปแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอลองเบอร์หนึ่งนะแม่นะ
ใช่เบอร์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวลองดูเบอร์หนึ่งว่าจะยังไง ตอนนี้ผมเป็นหนูทดลองเต็มที่ครับทุกคน ให้กำลังใจเราด้วย โอเค ลุย เป็นหนูทดลองให้ทุกคนแล้วครับ เป็นไงแม่
แล้วก็เข้า
ก็ยังคมอยู่นะ แต่ว่าขนาดของหวีเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าต้องการว่าต้องตัด สั้นหรือยาวแค่ไหนเนาะ
ประมาณไหน
ก็คือตาม ก็คือไถขึ้นมาอย่างนี้นะ เวลาไถปุ๊บแล้วก็ปล่อยออกนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ ถือว่าคมได้ไหมนะ
คมมาก
โอเค เดี๋ยวผมให้แม่แอมตัดให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่า ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลสำเร็จของแม่แอมเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคนะแม่นะ
โอเคค่ะ
โอเคครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ตัดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับว่าทรงผมเป็นยังไง <laughs> ก็ฝีมือของแม่แอมครับ ตัดได้ประมาณไหนก็ตามนั้น แต่ก็คือจะสรุปว่าตัวปัตตาเลี่ยนตัวนี้ครับ มันสามารถตัดได้นะ ก็แล้วแต่ฝีมือคนตัดครับ แต่ถือว่าคมดีนะแม่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
คมไหม ดูครับ ดูด้านหลังด้านหน้า นี่ครับผมเป็นหนูทดลองให้ทุกคนแล้ว ทุกคนก็ต้องไปลองเองครับว่า จะสามารถตัดออกมาเป็นทรงแบบไหนนะ
ก็ ตัดไม่เป็นนะคะ <laughs> แต่แบตเตอเลี่ยนใช้ได้แบตตาเลี่ยนคมมาก
อันนี้คือทดลองปัตตาเลี่ยนให้ดูครับว่ามันตัดได้ครับ แต่ได้ทรงไหนนั้นต้องแล้วแต่ทุกคนครับผม โอเคไหมนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องขอไปอาบน้ำก่อน
ตัดได้
เดี๋ยวมาสรุปให้ทุกคนอีกทีนึงครับ <laughs> ว่า มันโอเคแค่ไหนครับผม เดี๋ยวให้แม่แอมเก็บงานแป๊บนึงครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ทรงผมของแม่แอมครับ
นี่นะได้อยู่นะข้างหลัง <laughs>
นี่ครับหนูทดลอง แม่แอมถึงขั้นหัวเราะครับ น่าจะถูกใจมากครับผม นี่ครับทรงประมาณนี้นะ ปัตตาเลี่ยนถือว่าคมครับ ตัดเข้านี้ถือว่าคมนะครับ เสียงปัตตาเลี่ยนก็ไม่ดังเท่าไหร่ แต่ได้ทรงอะไรนั้นเดี๋ยวผมต้องไปลุ้นอีกทีครับ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ไป ทดลองการใช้ปัตตาเลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ คมไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าทุกคนจะไปทดลองนะครับ ว่าจะตัดแบบไหนตัดทรงอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมให้แม่แอมลองตัดผมให้ดูแล้วนะครับ ว่า ทรงผมที่ผมได้เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ถือว่าปัตตาเลี่ยนตัวนี้ใช้ได้ครับ ราคา 300 บาทเนาะรวมค่าส่งด้วยจากประเทศจีนนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้ครับ Kemei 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 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ชื่อตามนี้เนาะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ผมขอสรุปอย่างนี้ครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือปัตตาเลี่ยนถามว่าคมไหม ผมตอบเลยว่าคมครับ สามารถตัดได้ ดูตัวอย่างจากทรงผมที่ได้นะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมชอบก็คือตรงนี้ครับ มันมี หน้าจอที่ บอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ซึ่งเราสามารถรู้ได้เลยว่าแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เนี่ยเราสามารถตัดได้อีกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ที่เสียบปลั๊กนะครับ เราก็สามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้แบตของตัวปัตตาเลี่ยนนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ รูปทรงของตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ สามารถจับกระชับมือนะครับ ไม่หนักเกินไปนะครับทำให้สามารถเวลาที่เราตัดเนี่ยถือได้ง่าย ๆ ไม่หนักมือนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยถือว่า แข็งแรงครับผม ผมรู้สึกว่ามันแข็งแรง น่าจะใช้ได้ยาวนานอยู่ครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ผมขอติอยู่เพียงข้อเดียวนะครับ ก็คือเวลาที่เราเปิดใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งเวลาที่เรามาตัดแล้วมาแนบที่ผิวหนังของเราเนี่ย จะเกิดความร้อนนะครับ วิธีแก้ก็คือเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แนะนำให้ปิดไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เราจะตัดเราค่อย เปิดนะครับ เวลาไม่ใช้ก็ปิดไว้ก่อน หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมี วิธีแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่ามีวิธีแก้ยังไงที่ไม่ให้ปัตตาเลี่ยนร้อนนะครับผม โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม โอเคครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เคไหม